ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอา วันนี้มาเจอกับเจ้าฮีโร่ โอ้ แกได้ 11 บ่น้องมื้อนี้ 11 โอ้ เสี่ยอิดครับ กำลังวางแผนอยู่ คันนั้นโกเบซ่อมเสร็จแล้ว กำลังลองทดลองเครื่อง เอา เสี่ยอิด ฉายาหมากอร่อยเด้เราเนี่ย เอา ว่าสิมาแล่นดินซอยเราสิเป็นจั่งใด ทางตรงนี้ทางมหาโหดเลยครับนี่ ขึ้นได้บ่ได้ มันงามซ้ำตักรถเต็มบ่อเลยครับ ใครสนใจดินติดต่อได้ โอ้ย ดินหลาย ดินหลายเต็มพะยะ โอ้ ดินช่วงนี้หายาก ยังไงจะออกไหวไม่ไหว ก็ต้องชิมดิน จวดจาดจวดจาด มือแมคโครเรา สายปากแดงเรา สายแข็งนี่ เอา อยู่ดากจวดจาดจวดจาด ลมอย่างน้อยขอโทษขออภัยในเอฟซีเฮาสุขทุกคน ท้ายส่งท้ายเอา โอ้ย ถ้ารถไม่แรงเข้ามาไม่ได้ครับ ต้องรถแรงๆ โอ้ย ว้า โอ้ รถจังได๋มาแฮงแท้ <laughs> รถบ่แฮงออกบ่ได้ตัวนี้ เอา จวดจาดจวดจาด มือแมคโครกับมือหนึ่งหมดเลย ฉายาเรา พี่ปากแดงเนี่ย เอา เบอร์ 4 จวดจาดจวดจาด แต่งทางเอา ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอา ขอนแก่นครับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บ่นะ ปลากินบ่ไหว ปลากินบ่ได้บ่นะ ปลากดปลากระแยง เป่งน้ำลงมา ปลานิลนอนอ่างลางอยู่ เอา โอ้ บ่มีเวลาฮอดสิหาปูหาปลาครับท่านผู้ชมเอ้ย บ่นะ จวดจาดจวดจาด ทางต้องถอยเข้าทีละคัน เข้ามาหลายบ่ได้ เพราะว่าทางแต่งอยู่นะครับ การวางแผนมือแมคโครจริงอยู่ มือหนึ่งพุ้นนะ มือถอยไปแล้ว ขาเราเอา ชมเลยเอา ถอยบ่หลายนาทีปานใดแล้วครับ เพราะว่ามันลมแฮงพุ้นนะ กำลังถอยลงมาพุ้นนะ คันหนึ่งพุ้นนะ จวดจาดจวดจาด โอ้ สายแข็งสายแรง เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรือง สวัสดีครับผม